เมื่อวันจันทร์ที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอ่างทอง ร่วมกับสำนักปฏิบัติธรรมวัดท่าโขงกิติยาราม จัดพิธีเปิดโครงการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนากรรมฐาน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระครูสุกิตยาภิวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอโพธิ์ทอง ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนากรรมฐาน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ณ วัดท่าโขงกิติยาราม อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง โดยมีนายวิศวะ ศศิสมิทธิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง และนายอภิรศักดิ์ พฤกษชาติ นายอำเภอโพธิ์ทอง เข้าร่วมในพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ด้วย สำหรับในครั้งนี้มีพระสงฆ์ หนึ่งร้อยสามสิบหก รูป เข้าร่วมวิปัสสนาภาวนากรรมฐาน เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ณรงค์ชาติทรัพย์สินถ่ายภาพ บุษรานาคะ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รายงาน